Take off.
นั่น นั่น เอาแล้ว เอาแล้ว มวย มวยเดือด มวยเดือด เอาแล้ว เอาแล้ว ตัดตัดตาตัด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 แฮ่แฮ่
โอเค
ฆ่าแม่ให้หมด แฮ่แฮ่ easy เฮ้ไม่ต้องสู้กันหรอกเดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลย จบจบไป ฮ่าฮ่า ตัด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  อืม เอาโอ้โห ค้าง อันแน่ แน่ชอบเล่นเครื่องเปล่า ชอบเล่นเครื่องเปล่า อะไรของมึง งงวะฮะเอาไง ไอ้ไงเอาไง เอาไง เอาไงวะ ฮะเอาไง เราจะทำการ เรียนคนใช่ไหม เราต้องล็อกเป้าหมายให้ตรงก่อน โอ้พระเจ้าเป็นคนลุมกันเว้ยโอ้สัตว์ดกอย่างวันนี้ แฮ่ เฮ้ย เอ้าโห ฮัลโหล motherfucker โอ้โห โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เฮ้ โคตรเกลียดเลยสัตว์ มาแล้วทาระ เดินผ่านเอ้ยปิดทางเลยนะ นะภาษาเด็กกระโปก เราทำตัวเป็นเด็กกระโปกไว้ ฮะใช้ skill แล้วเราก็หนี นี่แหละ ที่เราจะทำ โอ้ เอา ผมไม่ได้ฆ่าเขานะ มันโดนเองเว้ย เออ ไม่ได้ฆ่าใครเลย นะ แม่งโดนเอง Noise color เออ กูรู้แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดเยอะ มันเจ็บคอ เฮ้ Hello motherfucker เออ โฮลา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  อ่า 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 เออ มา ก็มาดิครับ ไอ้ห่าไอ้วันนี้พี่มาเกลียน นะ อ้าวไม่โดนเลย ตุ้ม ไม่ตาย มันจะเหลือทำทำมะเขือพวงอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย เฮ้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  ฮ่าฮ่ากูไปทดสอบสังคมแล้วกูจะไปฆ่าคน นี่แน่เออ เออ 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 เออเออ เออ มันหน่วงๆวะ เออ นะตามภาษาเด็กกระโปรงแล้ว เราต้องไปหาคนโหดๆฆ่าแล้วก็ออกหนี เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันยืนฟาร์มฟรียิงแม่งเลย อ้าวไอ้นี่ ไอ้ไอ้นี่ ไอ้ฟาร์มไอ้โตะเหรอจ๊ะ อันแน่ อันแน่ พิมพ์อะไรอันแน่ ชอบ เล่นเครื่องเปล่าเรียบร้อย อันแน่ ไม่ต้องมาปลอมตัวนะ อันแน่ยืนเฉยๆก็มาตีนะจ๊ะ แน่ โธ่ คิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าเองจะทำอะไร อะไรวะเนี่ยมันพิมพ์โค้ดกันเต็มเลยโอเคมีคนฆ่ากันนะครับตอนนี้เป็นระหว่างโนรกกับไทคิซาวะ โอ้เห็นไหมมีแต่คนบอกให้ผมทดสอบสังคมหน่อยพี่ทดสอบสังคมเนี่ยอ่ะทดสอบสังคมแล้ว มันเห็นมีอะไรเลย ผมไม่เห็นมันมีอะไรเลยแล้วหมามันเห่าอะไรอีกแล้ววะ มันต้องเป็นคนประเภทใดเนี่ยโอ้โหเอาเดี๋ยวกูไม่เกี่ยวนะเนี่ย โอ้โหเขากลัวกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ย what the fuck อะเฮ้ย what the what What the fuck? Fuck what that What เฮ้ย แล้วมันหางมันบั๊กอะนะ อ๋อหางมันบั๊กก็มัน what the fuck มากๆ คือตัวมันจะลอยใช่ อ่า มันบั๊กใช่ มันบั๊ก ก็ตัวมันเป็นอย่างเงี้ย แหม่ moonwalk <laughs> ไอ้ห่าแม่ง moonwalk จริง อ่า นะ โอ้โห โอเค น่าจะหายบั๊กแล้ว เพราะดูจากสภาพที่มันไม่เดิน moonwalk แล้ว เฮ้ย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 เขา moon moonwalk ว่ะ เอาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด้ เดิน moonwalk อันนี้มันเดิน moonwalk อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า นี่ กด X ครับนะ เป็นการเดิน moonwalk อยู่ เฮ้ย คนคนนี้นี่เขาน่าจะรอโนโลอ่ะ เออ เนี่ย ดูจากสภาพห่างแล้ว เขาน่าจะเพิ่งซื้อโนโลมาใช้ น่าจะรอนะ คนพวกนี้เขาน่าจะเวลประมาณพันขึ้นนะ พันบวกบวกแน่นอน นะ ให้ผมเดา โอ้โห นี่ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอัตตาตา ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่พุ่งพุ่งไป <laughs> เฮ้ยมันเล่นอะไร moonwalk กันแถวนี้วะ ตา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  ดาดาตา What? What the fuck? มันเล่น moonwalk กันเนี่ย แหม เป็นสังคมที่ค่อนข้างจะเรียกว่าดี ใช้ได้เลยนี่ ผมเลยอย่างชอบเลย <laughs> แหมเดิน moonwalk กัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตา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  นะ โอ้โห แหม คาเนกินี่เขาบอกว่ากด skill ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หาย bug <laughs> สังคมแห่งการเดิน moonwalk
ชิบหายเดิน moonwalk จนกูมึนหมดแล้ว
<laughs> นะ แม่งเดิน moonwalk กันบ้าเล่นเลย <laughs> โอเคครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย รอก่อน moonwalk moonwalk มามามา <laughs> โอเค โอ้โห ตรงนั้นเขายัง พี พี ไม่เสร็จเลยเหรอวะ แม่งหาเรื่องไปทั่วเลยตอนเนี้ย คือตะกี้ซะว่านี่หาเรื่องไปทั่วเลย สู้กับโนโรเสร็จแม่งสู้กับ เอ่อ อะไรวะ นารุคามิ แล้วก็คาเนกิต่ออีก โอ้โห แม่ ก็มีการตีกันบ้างนะ เป็นปะปาย เป็นเรื่องปกติของ Roblox Ro ghoul อยู่แล้วนะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผมจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่า อ้าว อะไรหานั้นเป็นไรตาย สงสัยเป็นลมแดดนะ ช่วงนี้ก็สงกรานต์นะ ลมแดดค่อนข้างเยอะ <laughs> กูพูดอะไรกูวะเนี่ย ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกคน โอ้ มันกระตุกอะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมโดนยิงทุกคน ผมโดนยิงเน็ต สงสัยเขาหาเก่งเกินไป <laughs> อ้าว การสงครามอยู่แล้วเหรอ <laughs> เนี่ย คนที่ไม่ พี วี พี ด้วยก็คนที่โดนลูกหลงเนี่ยเขาก็อยู่นี่แหละ เขาไม่น่าจะออกไปหรอก นะเขาไม่กล้าออกเดี๋ยวเขาโดนนะเห็นไหมนูฟ มันด่าแล้วน่ะ มันด่านูฟแล้วน่ะเอาดิเอาดิเอ้ยผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โอ้พระเจ้าแหลก frame rate ตกเฉยเลยเอาดิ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 ถึงฆ่ามันหน่อยมันด่าว่า noob อะเอาแล้วแหม ผมต้องไปแจมด้วยไหมเนี่ยเนี่ยไอหาเนี่ยมันด่า noob เนี่ยไอ ทินเฮส วี ที เอช นะกูว่าคนไทยแล้วแหละนะมีโอกาสเป็นคนไทยสูง นะ แม่งไปด่า noob เฉยเลยแค่เขาเป็นผู้เล่นใหม่เฉยๆนะรอเวลเท่ากันสิเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกเอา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  คือมันยิงผมทุกคนแล้วมันก็พิมพ์ว่า noob มันคืออะไร เอ้า เออ คือมันมันมันด่าเว้ยว่า noob แล้วมันก็ยิงใส่ตัวผมแล้วมันก็ด่าว่า noob ซึ่งแล้วมันก็เดินเข้าหลบ area นี่มัน
โคตร noob เลยนี่หว่า
<laughs> แหมสู้ไม่ได้ต้องหลบเลยนะ มันยิงผมไปลดไปติ่งหนึ่งอะเออผมก็อยากจะบอกว่า
นี่มึงยิงได้เหรอวะ
<laughs> โคตรปักเดมึงมาสิไอ้ห่าอยากเจอว่ะ มามา โอ้โหแม่งเห่าไม่หยุดนะ จับหมาเชือดแม่งเลย นะแม่งมันพิมพ์มานงมนูบโอ้ยโอ้ยแหลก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  นะแม่งสังคมอันแสนโหดร้ายกูแหลกเนี่ยโอ้ยโหดร้ายแหลก นะเดี๋ยวแป๊บนึงผมมันแหลกอะไรวะเน็ตเน็ตเน็ตผมโดนยิงเหรอใครยิงเน็ตวะ นะ แม่งก็ไม่มีใครยิงเน็ตหรือคอมกูกากวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะแม่เอ็นนารุคามิมันน่าโดนเตะสักที เนี่ยมันด่าว่า noob เนี่ย มันไม่รู้ว่าด่าผมหรือด่าใครนะแต่มันตีผม ไอ้บ้าแม่งด่าไอ้บ้าด่าแม่งเลย <laughs> นูบ <laughs> ด่าแม่งเลยกลัวหาเลยวะก็มาดิครับอยากเจออ่ะเออ
ก็มาดิครับกล้าปะล่ะครับ ก็มาดิเออมันหล่ออยู่เวนโอ้
นะออกมาดิอยากเจออ่ะเออ เบื่อพวกขี้ฟันอ่ะเออขี้ฟันอ่ะคือไปด่าเออมันนูบอ่ะเอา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  เอาเอาหนีทำไมเฮ้ย มึงตีกูก่อนนะเฮ้ย เฮ้ย ตีกูก่อนนะเฮ้ย เอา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  คือตีผมก่อนแล้วก็หนีคืออะไรเฮ้ย คืออะไร เล่นอะไร เล่นอะไร เล่นอะไรครับเล่นอะไรฮะ ดูมันหนีหนีเป็นไอ้นี่เลย นะ ไอ้นี่ก็ตีจังเลยเฮ้ย เป็นเฮีย
Nope.
เป็นเฮียครับ <laughs> นะ นี่ล่วงไป แม่อยู่ดีก็มาตี <laughs> เอาดิเอาดิอยากเล่นอยากเล่นกับผมวะ ฮะ ฮะฮะเอาเปล่าสักหน่อยเปล่า โอ้โหโอ้โหมันแหลกอะไรเนี่ยโอ้โห เอ พี เอส ฮัลโหล โอ้โหดูดูดูโอ้โหโคตรกระตุกเลยเป็นไรวะเดี๋ยวนี้ผมอัพคลิปแล้วแม่งกระตุกเฉยเลย เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทุกคน ทุกคนเห็นปะ แปลว่า map นี้มันไม่โหลดแน่เลยไอเนี้ยไอเนี้ย มันไม่โหลด map แน่เลย เดี๋ยวผมปรับเป็นอย่างนี้ดู อ่ะเอาคราวนี้มันจะโหลดยัง เออน่าจะโหลดแล้ว นะสงสัย map ไม่โหลดมันเลยกระตุกเฉยเลย อ่ามาเมื่อกี้มันตีใครเมื่อกี้มันตีใคร ตีใครตีใคร บังอาจนักแม่ตีกลับไม่ให้ตี นะ ไหนนะไอไอหาแล้วอยู่ไหนวะไอ้นี่ไอ้นี่เจอละเจอละเจอไอหานี่ละ ด่าว่าเอ้าเฮ้ยหลบดิโอ้โหเกะกะ เกมไปดิ นี่ไงเรียบร้อยนะมาดงมานูบ ไปเลย <laughs> โอเคผมว่าเกรียนแค่นี้แล้วกันนะเหมือนกูทดสอบสังคมเกรียนมากกว่าก็ยังมี พี วี พี กันบ้างด่านนูบกันบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะของเกมแบบนี้ นะ พี วี พี ก็พอแค่นี้แล้วกันนะผมไม่อยากจะโม้อ่ะผมเก่งที่สุดในเซิร์ฟอ่ะนะ <laughs> พอพอพอ เออก็โอเคผมวันนี้เรามาทดสอบสังคมก็เกรียนคนเพียงแค่นี้แล้วกันนะก็โอเคผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะตามสันดานคนนะก็ ในเมื่อเราฆ่าเสร็จแล้วเราก็ต้อง นะ